สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนำเสนอในวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะรองเท้าหุ้มส้นนะคะ คู่นี้นะคะตามที่เราได้ลงวิธีการถักไว้ในช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ไปแล้วนะคะ ลักษณะของรองเท้าก็เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะหรือออกโอรสนิดๆนะคะแล้วก็จะมี เข็มกลัดสำหรับติดรองเท้าค่ะ ตามที่เราหาได้นะคะในร้านค้าออนไลน์นะคะลักษณะการติดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ เอาไว้ในกล่องรองเท้าให้กับลูกค้าเลยนะคะ ค่ะเราก็ หากล่องรองเท้านะคะได้จากร้านค้าออนไลน์นะคะ ซึ่งสะดวกมากเลยนะคะในการ จัดเก็บนะคะแล้วก็นำส่งสินค้าให้กับลูกค้าค่ะเราก็เก็บรองเท้าลงแบบนี้นะคะ สำหรับไซส์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ 35 นะคะ ขนาดกล่องก็ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะคะความกว้างตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ใส่ เข็มกลัดลงไปเลยนะคะในกล่องให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ปิดฝากล่องลงมาการประกอบกล่องก็ง่ายนะคะ ส่วนกล่องฝากล่องนะคะเราก็สามารถติดเป็นโลโก้ร้านของเราได้นะคะเป็นโลโก้ร้านแล้วก็ คำขอบคุณนะคะที่ลูกค้าได้มาอุดหนุนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ขอบคุณค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้แพ็กเกจนะคะสำหรับการใส่ รองเท้าของเรานะคะเพื่อจะส่งให้กับลูกค้าแล้วค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปกันนะคะของช่อง Motherscraft ฝีมือแม่นะคะถ้าหากว่าคลิปนี้ดีนะคะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ หากว่าท่านใดนะคะต้องการที่จะสนับสนุนช่องนะคะสนับสนุนคลิปที่ทางช่องได้ทำนะคะก็เรามีช่องทางให้นะคะโดย การสแกน QR code นะคะที่ด้าน ขอบของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือไปที่ด้านล่างของ คลิปวิดีโอนะคะจะมีปุ่มขอบคุณค่ะที่ด้านล่างเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มขอบคุณแล้วก็ดำเนิน การในการสนับสนุนช่องได้เลยนะคะตามขั้นตอน ท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับผลงานที่ ทุกท่านได้สร้างสรรค์ไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ